เคล็ดลับการบูชาพระแม่ลักษมียังไงให้ปัง นะคะซึ่งหลายคนถามเรื่องนี้กันเข้ามาเยอะ ต้องบอกว่าพระแม่ลักษมีนะคะ คือเทวีแห่งทรัพย์ เทวีแห่งโชคลาภ เทวีแห่งเงินทอง เทวีแห่งความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะ พระแม่ลักษมีเป็นเทวีที่สวยงามมากที่สุด ท่านรักสวยรักงามนะคะ เพราะฉะนั้นการบูชาท่านง่ายๆนะคะ อันดับแรกก็คือถวายของหอม เครื่องหอมนะพระแม่ชอบเทียนหอมค่ะ จุดเทียนหอมถวายท่านเป็นประจำนะคะ มีน้ำหอมใช่ไหมคะอาฉีดน้ำหอมถวายพระแม่นะคะ เป็นกลิ่นดอกบัว กลิ่นดอกมะลิ กลิ่นดอกกุหลาบก็ได้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะถวายของที่แม่ชอบคือความสวยงามใช่ไหมของความสวยงามก็จะเป็นเครื่องสำอางก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสาลีนะคะ หรือจะเป็นกำไรแขกกำไรอินเดียกำไรข้อเท้านะอะไรต่างๆ แบบนี้สามารถถวายพระแม่ได้เป็นประจำนะคะ ดอกไม้ที่แม่ชอบแม่จะชอบเป็นดอกบัวนะสีชมพู อะไรก็จะเป็นสีชมพู ดอกกุหลาบก็เป็นดอกกุหลาบสีชมพู ดอกบัวก็ดอกบัวสีชมพูท่านจะชอบมากๆนะคะ ก็น้ำมันแบบถวายให้ท่านทุกๆวันพระก็ได้นะคะ แล้วก็ขนมที่แม่ชอบนะแม่จะชอบทานขนมจะเป็นขนมแบบคล้ายๆลาดู แต่ว่าจะเป็นดอกกุหลาบนะเขาเรียกขนมดอกกุหลาบที่ร้านพี่นกจะมีขายด้วยนะคะ ก็จะเป็นขนมดอกกุหลาบที่ถวายพระแม่ไม่ได้เป็นต้นนะคะ ก็คือถวายน้ำถวายนมนะถวายขนมดอกกุหลาบ ถวายผลไม้นะคะอ่าถวายพวงมาลัยอ่าแล้วก็ดอกบัวนะคะทุกวันพระนะฉีดน้ำหอมถวายจุดเทียนหอมถวายแล้วก็สวดมันตรานะสุดท้ายนะคะการเข้าถึงพระแม่ก็คือการสวดมันตรา มันตราในการบูชาพระแม่ลักษมีนะคะอ่ะบทนี้เลย โอมมหาลักษมีสวิสมหิวิสนุปัตนีสทิมมหิมตันโนลัสมีปโจทยาน สวดบทนี้การเข้าถึงพระแม่ สวดวันละเก้าจบก็ได้ วันละร้อยแปดจบก็ได้ค่ะ แล้วก็เอ่ยชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ขอพรพระแม่ โอ้ พระแม่ลักษมีเจ้าขาลูกทำกิจการนี้อยู่ ขอให้ลูกมีทรัพย์หลั่งไหลมา เงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย ให้ลูกมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำให้ลูกร่ำรวย ด้วยทรัพย์ ลูกจะได้มีเงินไปสร้างกุศลบ้าสร้างบารมีให้กับพระแม่ ขอพรจากแม่จงอยู่กับลูกด้วยเถิด เนี่ยค่ะ ก็สามารถขอพรท่านได้นะคะ ต้องบอกว่าใครก็ตามที่แบบบางคนทำธุรกิจเกี่ยวกับความสวยงามนะ คุณต้องบูชาท่านเลย ใครเปิดคลินิกเสริมความงาม ใครทำอะไรเกี่ยวกับความสวยงาม เปิดร้านเสริมสวยไงค่ะ พระแม่ลักษมีคือเทพีเลยนะคะ แห่งความสวยงาม ฉะนั้นนะคะคุณก็บูชาท่าน ด้วยจะดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่แบบเอ่อนะคะอยากบูชาเพื่อไปเสริมด้านการเก็บเงินเก็บทรัพย์ ก็สามารถทำได้เช่นกันเพราะว่าพระแม่ลักษมีจะมีคลังสมบัติและจะช่วยเรื่องเก็บเงินเก็บทรัพย์ได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะคลิปจะมีประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็นะคะขอให้อำนวยพรให้กับทุกคนก็คือขอให้พระแม่ลักษมีประทานพรให้กับท่านทุกคนใครเอาไปทำขอให้สำเร็จสมหวังร่ำรวยกันทั่วหน้าค่ะ